ครับ ชื่อชัดเจนนะ นามสกุลให้ชัดเจน บักเนรคุณคือใครนะครับ เราจะจัดให้นะครับ นะครับ ไม่เสียเยอะหรอก ไม่เสียเยอะ ไม่เสียเยอะนะครับ นะ ผมเอาง่ายๆ ผมนั่งรออยู่บ้านก็แล้วกัน ผมจะให้เป็นหน้าที่ของทนายสมเกียรตินะครับ ท่านจะดำเนินการของท่านไปนะครับ นะ ก็ฝากทนายสมเกียรติด้วยนะครับ ถ้าเกิดเขาคอมเมนต์เข้ามานะครับ บักเนรคุณเป็นใคร เดี๋ยวผมจะส่งรายชื่อให้นะครับ นะครับ ผมจะได้ให้คุณแฮปปี้ไทม์เนี่ยไปดำเนินการนะ ให้มันรู้จักบุญคุณคนมั่งเนาะ เออ โอเคนะครับ อย่าเอาอะไรพิมเสนไปแลกกับเกลือนะ เราเป็นพิมเสนแล้วก็คือพิมเสนนะครับ นะครับ มันมาแล้วลุง ว่างั้นนะ ใคร มันคือใคร มันคือบุคคลที่สามที่เราพูดถึง
อ๋อ มันอยู่ไงครับ
มันคือบุคคลที่สาม
มันเขาจะเอาไว้เฮ็ดแป้งครับ เฮ็ดผงชูรสครับ
นี่ภาษาไทยพจนานุกรมเขาระบุชัดเจนครับ มันคือบุคคลที่สามที่เราพูดถึงนะครับ มัน <laughs> ถ้าเป็นคำแบบไทยดั้งเดิม มันมึงกูนะครับ มันมึงกูนะครับ มันคือบุคคลที่สามนะครับ มึงก็คือมึงนะ กูก็คือกูนะครับ นะครับ
เอาเรียก
ชัดเจนเนาะ ชัดเจนนะครับ
เรียนไวยากรณ์ภาษาไทย
ชัดเจนครับนี่
หู
เอาหูฟังครับ มันมึงกูนะครับ เออ
อันนี้เป็นไวยากรณ์ภาษาไทยไหมครับผม
ภาษาพจนานุกรมมีครับ นะครับ มีนะครับ มีความหมายเรียบร้อยนะครับ อย่าไปใส่ใจมันลุง โอ้ ผมไม่ใส่ใจหรอกครับ ผมไม่ใส่ใจและไม่เอาใจใส่ครับ นะ ใส่ใจไม่อยู่แล้วครับ แล้วก็ไม่เอาใจใส่ด้วยนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ใส่ใจกับเอาใจใส่นะครับ นะครับ มันต่างกันนะครับ น้ำหนักมันก็มีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดูให้ดีนะครับ ภาษาไทยเราเนี่ย เป็นภาษาที่สุภาพ